เราเดินเข้าไปในร้านกัน
ของสดอยู่ในนี้หมดเลยพี่
เออครับครับครับเอาเดี๋ยวไปดูไปดูไปดู ปลาแป้นมีไหมปลาแป้นอ่ะ
มีจ้า
อยู่ในตู้เลยค่ะ
โอ้ ยปลาแป้นก็เอาเขาเรียกว่าปลาแป้นนี่ก็ต้องเอาอย่างนั้นดิ
นี่ครับมีปลาแป้น
ก็ต้อง
แอบซอย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมผมจะดูดิ ปลาปลาปลาแป้นเขาเรียกว่าแกงเอ่อ
แกงป่าหรือแกงเผ็ด
แกงป่าแกงป่าปลาแป้น
อืม
นะครับ แล้วก็ เห็ดโคนอ่ะ
มีแต่ปลาแป้นจ้ะ
เป็นปลาแป้น
เห็ดโคน
เนื้อเหมือนกันพี่
ปลาเห็ดโคนเพราะจะเอาทอดกระเทียม
เออปลาแป้นเนี่ยครับ
เห็ดโคนไม่มีค่ะ
เห็ดโคนไม่มีเอาปลาแป้นไปทอดเนื้อเหมือนกันเลยพี่
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ
เอาไข่เจียวธรรมดา
ตับตับหมูเอาไหมเธอตับหมูผัดผัดอะไรสักอย่างจืดๆได้ไหม
ดอกหอมไหมคะ
นะ
ดอกหอมผัดตับ
เออเออเอาครับ
ไข่เจียวเอาไหม ไข่เจียวเอาเถอะ
เอาด้วยอ่ะเอาด้วยรู้เอาด้วย
ไข่เจียวใส่อะไรดีหรือไข่เจียวธรรมดา
ธรรมดากะเพราทะเลอ่ะ
ธรรมดา เอากะเพราทะเลด้วยเนาะ
ครับครับ
ทานนี่เหมือนกันใช่ไหม
ทานนี่ไม่รู้หมดหรือเปล่านะ
ไม่หมดจะใส่ถุงไป
ครับไม่หมดใส่ถุงไปแล้วกัน ครับ
ห้าอย่างแล้ว
ครับพอแล้วครับพอแล้วครับเอาน้ำเปล่านะครับ
ค่ะ น้ำเปล่าในตู้หยิบได้เลยค่ะ
ครับครับครับ
ไข่เจียวธรรมดา
ปลาแป้นในนู้นใช้หมดก่อนนะค่อยเอาของใหม่
เนี่ยเขาก็เริ่มทำเลยนะอาหารของเราเนี่ยเขาเริ่มทำเลย ขอโทษขอโทษขอโทษ